ขนมบักตาลสุกแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ขนมบักตาลสูตรโบราณสุกแล้วเนี่ย สุกแล้วสิมากินในเบิ่งไม่ส้นแล้วกินแล้วอิ่มแล้วบ่อิ่มแล้วติ
อิ่มแล้ว
นี่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดขนมบักตาล
อิ่มสุอันตัวแนวอิ่มทั้งเขา
อึ๊บ อิ่มสุอันชาแนลอิ่มเพิ่งข้าว นี่จ้ะก็สิเป็นหน้าตาจังซี่เด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยเด้อ มันเป็นข้าวเม็ดข้าวเม็ดที่เขาเฮ็ดให้เบิ่งมื้อนั่นล่ะ ที่เฮ็ดให้เบิ่งอันนี่บัดนี้มันสุกแล้ว สุกแล้วให้เบิ่งนี่จ้ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เด้อจ้ะเด้อโอ้ยฮ้อน สุกแล้วสิเป็นแบบนี้
แค่หนึ่งออกมาไม่มันก็ฮ้อนล่ะ
เออ นึ่งออกมาใหม่ๆก็ฮ้อนนี่จ้ะ เนี่ย นี่ ฮ้อนห่วยๆก็มากินจ้ะบัดนี้ ครับ
เขากินขนมหวานเขาก็กินเขากูก็กินขนมหวานกู
<laughs> แม่โจนว่าเขากินขนมหวานกูก็กินขนมหวานกูคือกันนะท่านเนาะ ถ้ากินแบบโบราณอีดีเนี่ยมันก็คือข้าวต้ม นี่จ้ะมันก็เม็ดคือข้าวต้มแต่ว่าถ้ามันเป็นขนมบักตาลจ้ะนี่
เอาประกาศข้าวเหนียว
เอาบักตาลซาวข้าวเหนียวสูตรโบราณ บักตาลซาวข้าวเหนียวนะแม่เนาะ
บ่ข้าวแป้ง
ใส่กะทิใส่กับบักพร้าวบ่ใส่แป้ง คือข้าวต้ม
เออ
หอม <laughs> หอมนี่จ้ะ ผู้นี้แฮงมักเด้เนี่ยกินสองอันแม่นบ่ว่างั้นว่างั้นนั่น
อืม
สองอันซ้อนเลยแล้วแต่ว่าอันนี้มันอันใหญ่แต่เรากินอันน้อย เรามักจ้ะสิเฮ็ดเรื่อยเฮ็ดประจำค่ะ กินก็กินแบบโบราณแบบนี้
ก็บ่ยากเนาะบักห้าบักตาลไปตัวไว้เรื่องว่าคือตะกี้
อืม เอ้ยเว้าก็บ่เป็นเสียงหมูหัวงูหงาอยู่ <laughs> ค่าคำหมาก
แต่กี้มัน เฮ็ดห่อก็เฮ็ดโลด
เพราะว่าบ่มีอัน
ตู้เย็น
บ่มีตู้เย็นเก็บ
นี่เฮ็ดอยากน้ำเลยอยากเดือนห้าเดือนหกก็ได้กินคือเก่า
พอใช้ฟิตไว้
จังว่ามัน สำบายไอ้ก็ซุมื้อ
เที่ยวนี้แซ่บก็สุดเที่ยว
แม่นบ่ ตาลหอม
หวานหอมบักตาล บักตาลเนี่ยถ้าเฮาสิใส่หลายเกินไปก็บ่ได้เด้อพี่น้องมันสิเฟียน ทั้งต้นน่ะสิหึ่นหลาย
บ่เปลี่ยนดอกมันให้สึกจะกินบักตาล
หอมแซ่บ ฮ้อนอยากกินให้พวกเจ้าเบิ่ง
มันกินมันฮ้อนมันแซ่บโพด
กินฮ้อนๆให้พวกเจ้าเบิ่ง นี่จ้ะก็สิเป็นเม็ดข้าวจังซี่เด้อจ้ะเด้อผู้บอกว่ารีวิวให้เบิ่งแหน่ <laughs> สุกแล้ว <laughs> รีวิวการกินให้เบิ่งความ ข้าวฮ้อน เฮ็ดคือข้าวต้มนะจ๊ะ ให้กินมึง หั่นละ อิ่มแล้ว
กินอิ่มข้าวไปก่อน
นี่แม่มักหลาย เป็นขนมตั้งสมัยแต่กี้บ่มีหยัง เฮ็ดไปตามฤดูกาลเนาะแม่เนาะ นะจ๊ะ
ขนมซื้อขนมขายก็บ่มีจังซี่
ขนมซื้อขนมขายก็บ่มีจังซี่
แต่กินเหล้าๆ เฮา
คันบ่กินอีกหรอก แต่เพิ่นจะเปิดให้พวกเจ้าเบิ่ง
ห่อกระตุ้มแล้วก็
นี่จ้ะ เปิดให้พวกเจ้าเบิ่งนี่จ้ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ฮ้อนโอ้ย ฮ้อน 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 <laughs> ขอบคุณหลายๆ จ้ะ